ส่วนว่าที่บ่าวสาวมัดหมี่พิมดาวและแฟนนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการ สัวสุภชัย ที่กำลังจะจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ หลังคบหาดูใจกันมาเกือบ สอง ปีก็เปิดใจว่า ตอนนี้งานวิวาห์คืบหน้าไปแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเน้นความเรียบง่ายไม่หรูหรา ส่วนสถานที่ขออุบไว้ก่อน แต่ไม่ได้จัดในโรงแรมแน่นอนค่ะ แถมตอนนี้ว่าที่เจ้าสาวก็เตรียมจะไปเรียนทำอาหารเพื่อเป็นแม่ศรีเรือนอีกด้วยค่ะ
พี่สัวขอไว้เลยว่ามัดหมี่ทำอาหารให้ได้นะแบบเพราะว่าอนาคตจะได้เป็นแบบแม่บ้านแม่เรือน
อีกหน่อยถ้าเรามีลูกกันใช่ไหมครับ <laughs> ก็เรื่องเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าผมก็อยากจะให้มัดหมี่เนี่ยเขาเขาสอนลูกในการที่จะทำเอ่อกับข้าวอะไรให้เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้แบบพอพอเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สุดท้ายหมี่ว่าเรื่องอาหารไม่ได้สำคัญเท่ากับถ้าอนาคตเรามีน้องอย่างเงี้ยค่ะคงต้องสอนให้เขาแบบเป็นคนดีในอนาคตอยู่แล้ว
อืม
ส่วนเรื่องของทายาททั้งคู่เปิดใจว่าคงเว้นวรรคหลังแต่งงานไปอีกประมาณ สองถึงสาม ปี เพราะอยากใช้ชีวิตคู่ฉันสามีภรรยาแบบ สองต่อสอง ไปก่อนค่ะ